โรยเกลือลงไปค่ะว้ายมากินสเต็กกันจ้ะทุกคน อันนี้เป็นสองชิ้นที่เหลืออยู่ในตู้นะคะ ก็จะกินสเต็กให้หมดหมดไปนะคะทุกคน เพื่อที่จะได้กลับไปกินน้ำพริกผักเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้เริ่มหิวน้ำพริกผักแล้วนะคะอืมอืม น้องสาวโรยเกลือให้น้อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเพิ่มเกลือนะคะทุกคน อืม กระปุกเกลืออันใหม่ของแต๊กนะคะทุกคน โรยเกลือลงไปค่ะว้ายรูมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะทุกคน อืม ดูแล้วน่าจะเค็มนะคะ เช็ดเกลือออกก่อนนะคะ อืม